วันนี้แม่ชีเบลพร้อมจะมาจัดการทุกคนแล้วจ้า ใครไม่เชื่อฟัง ต้องโดน เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้2มีโค้ดส่วนลดราคาในการเติมเกม Home Sweet Home Online ด้วยนะคะ อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ จุ๊บจุ๊บ
โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในคลาสของคุณครูเบลแล้วนะจ๊ะ คุณครูเบลเนี่ยเป็นคนที่สอนศาสนาให้กับทั้งโรงเรียนเลยนะจ๊ะเรียกว่าเป็น sister ที่แบบทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเคารพรักเลยนะจ๊ะ เริ่มเลยนะจ๊ะ คุณครูเบลพร้อมแล้วนะจ๊ะบ้าจริงๆเลยอ่ะนี่ฉันจะเข้ามาอยู่ในด่านนี้เหรอเนี่ย เอ้ยพวกเด็กพวกนั้นมันเข้ามาในผับใช่ไหม ไปเลยค่ะ มันเข้ามาในผับแน่ๆเลยเลยจ้ะ อีพวกเด็กพวกนี้ นิสัยไม่ได้เลยเลยจ้ะ โอ้ อยู่ไหนแน่นะ ห่อหัวออกมาสิวะ โถ่ย คุณครูแอนแล้วนะยะ คุณครูแอนแล้วเว้ย คุณครู แอนแล้ว คุณครู แอนแล้วเว้ย อยู่ไหนกันหมดแล้ววะ อีเด็กพวกนี้นิสัยไม่ดีเลยแล้วจ้ะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาอาวุธแมวของคุณครูในการตบทุกคนนะจ๊ะ เพราะคุณครูชอบแมวมากเลยแล้วจ้า มาฟังคำสอนของคุณครูก่อนสิจ้านักเรียน ปึ๊บโอ้ยอยู่ไหนกันหมดแล้ววะ โอ้ ฉันว่านะ หายตัวไปเลย เจอแล้วค่ะแกเป็นใครเด้อ อ๋อ แกคือเด็กหญิงนิพาสินะ มาให้ฉัน เสียไอ้ชายอยู่แถวๆนี้ไอ้ไม่ต้องค่ะโอ้ ร้ายไปปะ มาค่ะไม่มีทางที่จะโดนฉันได้หรอกค่ะอุ๊ย เอาแล้วหายไปไหนแล้วล่ะ โอเคทางนี้สินะคะ มาเลยค่ะเจอตัวแล้วค่ะ เอาไม่ใช่คนนี้อะจ้า คนนี้มันแบบโอ้โหฉันเจอเด็กหญิงฉันเจอเด็กหญิงฉันเจอเด็กหญิง ฉันเจอเด็กหญิง อิชา เอาจะเอาใช่ปะ โดนแน่ มาเลยค่ะ ปึ๊บ สวัสดีนะจ๊ะปึ๊บปึ๊บ กระแทกไปเลยค่ะและไปโอ๊ย ไปไหนแล้วทางนี้จ้ะอุ้ยนางหลอกคุณครูได้ฉ่ำมากเลยนะคะนางจะหลอกไปถึงขนาดไหนกันเชียวอีพวกเด็กพวกนี้มาถอนงอกคุณครูเหรอจ๊ะมาฟังคำสอนพระผู้เป็นเจ้าเดี๋ยวเด้ ถอยไป ไปไหนแล้วอุ้ยทางนี้ โอ๊ยบาดเจ็บขั้นสุดเลยค่ะ บาดเจ็บขั้นสุดแล้วนะจ๊ะ รู้ไปว่ามันคุ้มมากเลยนะจ๊ะกับการที่เธอมา ทางนี้สินะ ก็ตามไปเลยสิจ๊ะ และฉันก็เจอตัวของแกแล้วยังไงเลยนะไปไปไปนี่นะ โทษฐานที่แกไม่ยอมฟังคำสอนของฉัน
ตัวแม่ชีให้ฟังคำสอนพระพุทธศาสนา
ไปเลย
555
แล้วทำไมโอ้ แล้วทำไมฉันวางมาที่เดิม หน่อยมาก เกมมัน เฮ้ย ไหนวะ เฮ้ยฉันเจออุ๊ยวิ่งไปไกลมาก วิ่งไปไกลไปป้า โอ้ยแกทางนี้ทางนี้ทางนี้ ลงไปเลยค่ะลงไปเลยค่ะอยู่ไหนวะ อยู่ไหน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 
เอ๊ะ
อยู่ไหน
กันกับพี่คิว 555
หาบอดเจอนะจ๊ะ อุ๊ยอยู่ข้างล่างเหรอเจอตัวละเจออีแก่แล้วค่ะ ไม่โดน เอามาอีกสักทีอีกสักทีไม่โดน ไม่เอาน้ำมนต์ของแกหรอกค่ะน้ำมนต์แกมันไม่ศักดิ์สิทธิ์พอนะจ๊ะมานี่เลยจ้ะน้องยูริเดี๋ยวฉันจะจัดการให้แกเองค่ะ น้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของแกอย่างไงล่ะคะคุณแม่ มาเลยค่ะ ไปค่ะ มาอยู่ไหนวะ อุ๊ย ปุ๊บ
ปาแป้งชุ่มให้หน้าขาวกว่าเดิม
ไป มา ปั๊บปุ๊บ เอาดีๆ เอาดีๆ เดี๋ยวฉันซ้ำนะเอาดีๆ มาค่ะคนนี้ โดนแล้วล่ะค่ะนี่แน่ โดนไปก่อนเลยนะจ๊ะ ไปต่อดีกว่าแล้วจ้าหวัดดี เจอตัวแล้วอีตัวต้นเรื่อง อ่ะแปะยันซะหน่อยแปะยันซะหน่อยไป ฉันบัตรรัดเต็มละตอนนี้นะคะ กระแทกไปก่อนกระแทกก่อน อย่าบอกนะว่านางจะกินน้ำยา กระแทกไปก่อนปึ๊บ ไปฉันหมุนเมาส์360องศาจ้าคุณแม่ ง่ำ ขึ้นบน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 ไปแล้ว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  ทางนี้ค่ะเดี๋ยวปล่อยให้ไอ้ชาไปชุบเพื่อนไปก่อนดีกว่านะคะ ปุ๊บปุ๊บปั๊บนี่ไง ไป มาฟังคำสอนของครูซะนะจ๊ะ อ๊บ อยู่ไหนกันแน่นะ ฉันเจอแล้วละจ้ะ เจอตัวแล้วนะจ๊ะปั๊บเข้าให้หนึ่งแมตช์เลยเลยค่ะ โอเคลงไปข้างล่างสินะ ปั๊บเข้าให้หนึ่งแมตช์เลยเลยค่ะเอายังไงเลยคะลงไหมจ๊ะ ลงด้วยคนสิจ๊ะโอเค โอเค ไปต่อไปต่อเดี๋ยวฉันปล่อยก่อน ฉันจะหานิพาว่ะแต่นิพามันอยู่ไหนไม่รู้แฮะ หานิพาไม่เจอนิพาไปไหนวะคือนิพาแบบ นิพาหายตัวไปเลยอ่ะ แกเวอร์เกิน หรือว่าเอ้ย นิพา นิพาเหรอคะปุ๊บปุ๊บยังไงยังไงนิพาเธอจะเอากระบี่กระบองมาไล่ฉันเหรอ ปุ๊บปุ๊บ ฮัลโหลแกโดนฉันหลอกแล้วนะคะฉันรู้ว่าคนอย่างนิพามันต้องเอาสตันสู้มาแน่นอนเลยค่ะ โอเค มาก่อนเลย มาเลยค่ะเธอซ่ากับคุณครูมากเกินพอแล้วนะคะเริ่มนะคะ เธอซ่ากับคุณครูมากพอแล้วค่ะไปค่ะ มาเลยจ้า เธอซ่ามากเลยนะคะคนเขากำลังจะไล่นิพา นะจ๊ะ มาเลยมาเลยเธอจะเขากำลังไล่นิพานะจ๊ะ มาเลยจ้า โอเคลงล่างเธอจะลงล่างเธอจะไปไหนต่อโอ้โห ยันกันกี่ของเธอนี่มันช่างเป๊ะจริงๆเลยล่ะจ้าโอเค เธอจะวิ่งไปไหนจ้านางซานตี้อีบ้าโอ้ยมันผ่านมันเดือนนึงแล้วนะอีบ้า ไปค่ะส่วนกระแสกับอีสอไม่ได้ผลหรอกนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันขอหานิพาก่อนได้ไหม
ไม่เจอนานเลยเพคะ
ปุ๊บทางนี้มา ไปค่ะเจอตัวนะอีบ้า มาเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายอย่างนั้นเหรอจ๊ะ ขึ้นบนด้วย <laughs> สวยสิวะอีบ้า อุ๊ย ไปค่ะ มันเป็นการหลอกที่แบบงงนะ ต่อเลยต่อเลย ต่อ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  อยู่ใสอยู่ใสอยู่ด้านบนนี่เองนะจ๊ะ อุ๊ยมันอยู่ไหนวะอีกคนนึงโอเค เจอตัวแล้ว มาเลยค่ะ ยูริหนูยูริยังรอดอยู่หรือยังไงวะเนี่ยโอ้โห มาเลยค่ะ ทางนี้ ไปจบค่ะสับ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 เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะก็โดนจัดการไปสิ ไหนปะ เจอตัวแล้วล่ะ ไปค่ะ ให้ชุบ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  สับไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ทางนู้น อยู่ไหนกันแน่นะอ้าวนางยูเร มาเลยจ้ะ พึ่งชอบสีแดง แล้วแกมันอุ๊ย เชิด
ยายซองโหลดมาเลยนะบล็อกไป3 ละ
ไม่แคร์ ไม่แคร์ ไปนะจ๊ะหนึ่งทีหนึ่งทีอ่ะ โอเค ปึ๊บ โอ้ยฉันเป็นเบยูที่เก่าจ้าฉันรู้ว่าแกจะถ่ายรูปตรงนี้ มาก่อนจ้าโอเค ขอกินก่อน ง่ำ วิ่งเร็วละวิ่งเร็วละปึ๊บปึ๊บยังไงลงด้วยกัน ลงด้วยกันกล้องมายังกล้องมายังกล้องมายัง ทางนี้ทางนี้ เซอร์ไพรส์ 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 ตามมาเลยค่ะปึ๊บโอ๊ย ไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไร เต็มเหรอคะเต็มเหรอคะอย่าทำร้ายเต็มนะ เจนไม่ได้กล่าวกูกล่าวเอง โอเค ลงไปเลยสิคะ ยังไง เอามาทำไมล่ะ เอาประคำมาทำไม ฮัลโหล ไปค่ะปุ๊บ อยู่ไหนวะอีกคนนึง อุ้ย มันไปไหนแล้ว ว้า มันออกไปได้ค่ะ เอ้า มันไม่ออกประตู ทำไมถึงไม่ออกประตูเลยคะ เริ่มเลยค่ะ ไม่ออกประตู ฉันไม่ใช่เป็นคุณครูราตรีนะจ๊ะที่จะไม่ได้ใจดีแบบเธอแบบนี้น่ะฉันใจร้ายอยู่แล้วนะจ๊ะเพราะเธอไม่ยอมฟังคำสอนของฉัน มาเลยค่ะคุณแม่ที่การเริ่มไป ไม่ให้อ้าวแล้วค่ะไม่ให้อ้าวแล้วค่ะ มันออกไปได้อ่ะ มันออกไปได้ยังไงวะ นอยเลิกละเลิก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  เลิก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 
ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของ yaisong ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ